นักร้องเนี่ย
ไม่
เอ้ย
ไม่
คุณไม่เคยได้ยินเหรอเขาร้องอ่ะคอสุบอลเซกรีก็โซมาเรก็โดระ
ไม่
สิงห์นครนี่
เอามานี่สิมานี่สิคนแรกเลยมานี่
อ่ะฮะ
เอาออฟ
อ่ะพี่ประขามก่อนพี่ประขามเป็นพนักงานใช่ไหม
พนักงาน
ใช่ ต้องสอนร้องเพลงสักหน่อย
ต้องสอนร้องเพลง
พูดคำว่า ร้องเพลงว่ารักเธอสุดหัวใจ
รักเธอสุด
เอ๊ะ
คุณต้องพัฒนาอีกเยอะเอาลอง
ใช่
เอาใหม่สิ
รักเธอสุดหัวใจ
รักเธอ
พวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ยพวกคุณเป็นอะไรกัน
เราพูดคำว่ารักเธอสุดหัวใจสิ
รักเธอสุดหัวใจ
อ่าได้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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยแบบในใจในใจ
อ่าอ่ะ ใส่ทำนองเข้าไป
รักเธอ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขา
นี่คุณจะไม่สิงห์เรคคอร์ดผมรักเธอสุดหัวใจอะไรเขาเป็นจังหวะฮิปฮอป
มันยากขนาดนั้นเหรอเอางี้
อ่ะ
ลองพูดเหมือนเมื่อกี้ที่รักเธอสุดหัวใจลองสอนไปดิ
รักเธอสุดหัวใจ ร้องสิ
รักเธอสุดหัวใจ
อุ้ยเก่งจังเลยถูกต้อง
เราไปดูที่เราก่อน
เนี่ยเห็นไหม
ฝั่งเราอยู่นี่ฝั่งเราอยู่นี่
เห็นไหม
อะไรนะฝั่งเราอยู่นี่
ให้เราเล่นมุกเตรียมกันไหม ขออนุญาตเล่นมุกเตรียมได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้มาเลย
ฮะ
เจ้าว่าสิเตรียมอยู่นี่เลย
หัวทาเหรอ
เอาเอา
มุกเตรียมเฮ้ย ทำไมวันนี้มึงไม่ค่อยเอาตุ๊กตาวะ
บกคอยอยากได้ว่าเมื่อวานไปป่าปงงานใหม่ขอนแก่นได้มาตุ๊กตา
โอ้ได้ตัวหนึ่งแม่นถือว่าแม่นได้ดิ
ในตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช่ใช่
มือก้อนก็ว่าได้ลายอยู่มือก้อน
มือก้อนได้หาตัว
โอ้ถือว่าแม่นตุ๊กตาบ่ได้หาตัว
มากี่เฮือนอุ่มขึ้นรถกระบะ ได้ไหม
มันหนาหัวมึงไหนมันหนาหัวมึงไหน
กลุ่มกลิมกลุ่มกลิม
กลุ่มกริมกลุ่มกริม
พูดเหนือได้ไหม
พูดเหนือได้นะไปเที่ยวเหนือมาก็ได้ภาษาเหนือมันก็มี
โอ้ สมมติอันนี้เขาเรียก
เสื้อเจ้า
เฮ้ย อันนี้เขาเรียก
อะไรแหวนเจ้า
อ่า
ก็แหวนเขาก็ถูกแล้วไงเนี่ย
อะไรเขาหาเรื่องอีกแล้ว เออ
มันมันจะได้ไหมวะ
เอาอีกอีกอ่ะ
ไอ้เส้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
นาฬิกาเจ้า
อ่าบินอยู่บนฟ้าวุดวุดเขาเรียกอะไร
นกเจ้าบินเจยเจิดหนี
เป็นไง
กลุ่มกริมกลุ่มกริม
กลุ่มกลิมกลุ่มกลิม
กูว่าหัวแกสูสองคนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูพี่ขามครับผม
เล่าหัวอีหยังก็ดิฮะ
เฮ้ย เรียนหนังสือมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
สมมติว่างูกัดเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงสมมติว่าเราจะเดินทางสมมติเราโดนงูกัดเนี่ย ครั้งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสมมติเราเดินทางไปกรุงเทพอย่างเงี้ยเอางี้เป็นโคราชอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
การเดินทางสองชั่วโมงทำไงถึงจะถึงโรงพยาบาล
เราก็ให้งูกัดอีกครั้งหนึ่งได้สองชั่วโมง นะนี่คือ นี่คือการการศึกษานะฮะ การศึกษาเป็นสำคัญนะการศึกษา
โอ้
เมื่อกี้เหรอ
ถ้าหากินถ้าหากินคุณ
อ่ะเมื่อกี้เหรออ่ะเมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอ้ย
ดนตรี
ไป
ถอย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 
หมอลำหมอลำมาหมอลำมาหมอลำมา
เฮ้ย
ทีมทีมทีม
จบแล้วพี่จบแล้ว
เฮ้ยไอ้เอา
ดนตรีจบแก้ตัวอีกหนึ่งทีใช่ไหม
เอาเลยเลยแก้ตัวเต็มที่
เหมือนผมมาคนเดียวอีกแล้วมายืนดิ
จะแก้ตัวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมดิวนักดนตรีให้
ไป
เพลงนี้ทุกเต้นได้เลย
พร้อมหรือยังเฮ้า
อ่ะดนตรี
พร้อมแล้วพร้อมมา
มา
หันไป
จักถ่ายอย่าง
ตัวอะไรสามตัวอยู่บนเวที ดูดีๆนี่ไม่ใช่คนนี่มันเหลือนลิงกัง
มองดีๆ
ตกโดกเด็กเด็กเอ้ยอีหยังบ่เป็นตาสั่ง
น้องพูดยังไง
หัวหน้าทีมเบิ่งเนี่ย
อ่ะ
มันเป็นมันเป็นจังได้
เฮ ย
เฮ้ย
ให้บอกมาจะเอายังไงกับเรา ทำไมต้องดูถูกกันเพราะเราเป็นสายฮิปฮอป จะให้มาเต้น เดินดับเดินดับไม่ได้ จะเต้นได้ท่าแรปโย ทำไว้นะไอ้น้องชาย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เขาร้องว่าอะไรอ่ะ
บอกตรงๆนะ
อ่ะ
โอ้โดนไปเลย
เขาร้องว่ายังเขาร้องว่ายังไง
ไม่ได้ยินเลย
กูรู้ใช่ว่า เราไม่ใช่นักร้องขอโทษแล้วกัน ผมกลัวทัวร์ลงผมบ้าง กูกลัวทัวร์ลง ขอโทษพี่ปายเลยมากมากเลย ขอโทษเขาสิ
ขอโทษครับพี่ปาย ต่อไปนี้จะไม่วุ่นวายให้พี่นุกอ่อนอัวก็พอ
จะว่าแบบนี้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่
รอด
นี่ก็น้องและนี่ก็คือน้องชาย
นี่ไงไปไป นี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พี่แต่เป็นแฟน
โอ้ย
โอ้พระเจ้า
อยากรู้เหมือนกันสองคนนั้นเขามาทำไม
เดี๋ยวว่าแต่น้องอยากรู้พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
เรามาเรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็ เป็นการ battle ที่สนุกมาก เป็นสีสันนะครับส่วนหนึ่งของงานนะฮะแล้วก็ไม่ถามหรอกว่าใครจะชนะนะครับพวก